ดีครับ วันนี้เบิ่งเอาอาวนะครับ เราจะมานำเสนออาหารใหม่นะครับ ที่ไม่ต้องใช้กระติกน้ำร้อนก็ได้นะครับ คือตอนเนี้ยเกาหลีเขาพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ หลงป่ามีแค่น้ำก็อยู่ได้นะครับ ไม่ต้องวิ่งหาอุปกรณ์ให้ยุ่งยากนะครับ มีแค่น้ำแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวจบเลยนะครับ อยู่ในป่าได้ มันคืออะไรนะสิ
มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนนะครับ นี่
แล้วมันทำไง
ก็ขั้นตอนก็แค่เทน้ำอุณหภูมิห้องปกติลงไปนะฮะ
อ่า
แล้วก็มันก็จะร้อนให้เอง
มันมีวิธีการอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะแตกต่างจากมาม่าบ้านเรานะครับ มาม่าบ้านเราเนี่ย อย่างน้อยต้องหากระติกน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ ฉีกออกเลยครับ นี่ครับ นี่คือความสุดยอดของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ที่เราไม่ต้องไปวิ่งหากระติกน้ำร้อนละ มีแค่อันนี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรสหมาล่านะครับหมาล่านะครับ
อืม
เสร็จแล้วนะครับ
นี่
เครื่องปรุงครับ อันนี้คือเครื่องปรุงนะครับ ที่สำเร็จรูปอยู่แล้ว เทเข้าไปครับ วันนี้สูตรพิเศษนะครับ จะหลงป่าหรือจะเดินป่ากางเต็นท์นอนพักแรมตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องพกอะไรไปให้เยอะนะครับ มีแค่ถ้วยคับนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ก็สามารถกินร้อนๆนะครับ อาหารรสชาติใช้ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
นี่นะ
อันนี้คือการปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
อ่า ต่อมาครับ ยังไงครับ
เราก็จะเทน้ำอุณหภูมิห้องลงไปนะฮะ
อ่า
ทั้งสองถ้วยเลย
อ่า
ถ้วยแรกก็ถ้วยนี้ก็
อ่า นะครับ นี่ครับ มีแค่น้ำเปล่านะครับ อ่า น้ำเปล่าเทลงไป
สักประมาณนี้นะฮะ
อืม
จากนั้นเราก็
อ่า อ่า นี่ครับ อันนี้เปิดบริสุทธิ์นะครับ อันนี้เปิดบริสุทธิ์
แล้วก็เทลงไปข้างล่างด้วยนะฮะ
อ่า ทีนี้สเต็ปต่อมาก็คือ เทลงไปตรงอุปกรณ์สิ่งนี้นะครับ อ่า
แล้วก็รอนะ
อ่า แล้วก็วางลงไปนะครับ อ่า วางลงไป
จากนั้นก็ปิดฝานะ
เสร็จแล้วก็ ปิดฝาไว้นะครับ อันนี้ใช้เวลา ห้า นาทีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้คือเสียงของความร้อนนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ ดูดีๆนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นไงครับ
โอ้
อ่า
ร้อนมากเลยฮะ
ปิดฝาไว้ครับ อ่า ทีนี้ปิดฝาไว้ก่อน เรา เรารู้สึกถึง อ่า อุณหภูมิของมันที่เริ่มร้อนนะครับ อันนี้จะทิ้งไว้ประมาณ
สิบนาทีครับ
สิบ นาทีนะครับ สิบ นาทีทิ้งไว้นะครับ อ่า อ่า ช่วงที่ ช่วงที่ ช่วงที่รอครับ เชฟนะครับ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นเชฟนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น เป็นนายพรานแล้ววันนี้ เปลี่ยนอาชีพนะครับ นี่ครับ ตั้งหน้าตั้งตารอครับ นี่ครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงจะเดือดนะครับ อ่า
ถ้วยค่อนถ้วยค่อนข้างร้อนนะฮะ
อ่าใช่ เนี่ย สัมผัสด้านข้างรู้เลยนะครับ ว่าถ้วยร้อนมากเลยนะครับ อ่า นะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงครับ
เสียงเดือดปุด
นี่ครับ คือปฏิกิริยาของเจ้าถุงขาวๆนะครับ ที่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ที่ทำให้ร้อนนะครับ
ร้อนมากเลย
อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ก็จะมีอายขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ อายร้อนจะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สามารถกินได้เลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ นะครับ ซึ่งเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ หรือจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ได้ครับ เจ้าของ อ่า สินค้าชิ้นนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ว่านะครับ อ่า แต่วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับอาหารที่หาทานได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรเยอะนะครับ มีแค่น้ำเปล่าขวดเดียวใช้ได้นะครับ ซึ่งยุคสมัยนี้ครับ มันค่อนข้างจะง่าย ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ครับ ไอร้อนเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ รอไปเรื่อยๆ อ่าครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ อายขึ้นนะครับ ที่เป็นควันร้อนๆนะครับ นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นควันขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นควันขึ้นมาขึ้นมานะครับ ถ้ามองดูหน้าคนจะเห็นเลยว่าคน คนกำลังหลบควันอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ เข้าไปใกล้นะครับ มืดนิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ จะเห็นควันร้อนขึ้นมานะครับ
ควันนี่ถ้าไม่จำเป็นอย่าสูดดมนะฮะ
ตรง ทำไมครับ
มันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจทำให้หิวเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
นิด
<laughs> อาจจะทำให้หิวเพิ่มขึ้น เอาละวันนี้เดี๋ยวเรามาลอง เมนูพิสดารนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ควันขึ้นเลยครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ นี่ครับ หลงป่ายังอยู่ได้นะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ อย่าไปเข้านะครับ ป่าต้องมีน้ำไปด้วย นะครับ นะครับ อายร้อนพุ่งนะครับ บอกได้ว่าร้อนมากนะครับ เป็นร้อยนะครับ อุณหภูมินะครับ มือพองได้นะครับ ถ้าใครชอบแบบ อาหาร แบบเร่งด่วนนะครับนะครับ แนะนำเลยนะครับ มันคืออะไรนะ
อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยร้อนครับผม
นำเข้าเลยใช่ไหม เป็น เป็นของใครนะ
อ่า
เกาหลีนะครับ ที่นำเข้ามานะครับ ซึ่งบ้านเรายังไม่มีนะครับ บ้านเรายังต้องใส่อาศัยกระติกน้ำร้อนอยู่นะครับ แต่นี้รู้เลยว่าไม่ต้องมีกระติกน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ ควันขึ้นแล้วครับ นี่ครับ สังเกตได้นะครับ อายร้อนนะครับ ที่พุ่งขึ้นมานะครับ เรารอไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ดู ลอง ลองดูหน้าตาสักนิดดิ เปิดดูหน้าตาสักนิดนึง โอ้โห เห็นไหมครับ นี่ครับ อายร้อนขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ได้ที่นะครับ อ่า ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
ร้อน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 
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้แค่โชว์นะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ดูหน้า ดู โอ้โห
อย่าหาจับนะครับ
นี่ครับ
ตอนที่มันเดือดฮะ
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า
มือไม้พองได้เลยนะฮะ
อ่า นี่ครับ เป็นไงครับ <laughs> บอกแล้วนะครับ ร้อนจริงนะครับ นี่ครับ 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 ดูแต่ควันก็รู้แล้วนะครับ เราฟังเสียงครับ ฟังเสียงนะครับ เราฟังจากเสียงเราก็รู้แล้วนะครับ นี่ครับ ของแท้ นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือร้อนนะครับ มันกำลังเดือดนะครับ อุณหภูมิกำลัง เข้าที่เลยครับ นะครับ อุณหภูมิกำลังเข้าที่เลย นี่แหละ วันนี้แหละ เราจะได้มา ทดสอบนะครับ เมนู พิสดารนะครับ นี่แค่น้ำขวดเดียวนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะ อันนี้ก็คือ เป็นการแนะนำนะครับ สำหรับคนที่ชอบอาหารจานด่วนนะครับ ถ้วยเดียวจบนะครับ นะครับ อยู่บ้านนะครับ ฝนตก แดดออกร้อนนะครับ ไม่อยากไปไหนนะครับ เจ้าสิ่งนี้ช่วยได้ครับ ตัดเรื่องของกระติกน้ำร้อนถ้วยอุปกรณ์ที่ยุ่งยากออกไปเลยเลยนะครับ แค่มีตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ แต่ตอนนี้กินยังไม่ได้นะ ร้อนมากนะครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ผมพยายามจะเอาให้เห็นอายร้อนนะครับ ที่มันขึ้นมานะครับ สำหรับกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์หรือไปเข้าป่านะครับ
ไปปิกนิก
ไปปิกนิกนะครับ เมนูนี้ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เมนูนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ ไปกี่วันท่านจะคิดว่าจะอยู่กี่คืนนะครับ จะกินกี่ครั้งนะครับ กี่ถ้วยอย่างเงี้ย ท่านเตรียมไปเลยครับ ง่ายๆนะครับ น้ำก็อาจจะไปหาข้างหน้าก็ได้นะครับ น้ำมีขายทั่วไปนะครับ แต่สิ่งนี้ต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีขายเป็นบางร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เซเว่นก็ไม่มีนะครับ ส่วนมากมันจะมีตามร้านเป็นร้าน
อ่า
มินิมาร์ทใช่ไหม
ใช่
ซูเปอร์มาร์เก็ต อ่า เพราะว่าผมเข้าไปดูที่แมคโครใช่ไหม
ใช่
โลตัส มีไหม
ก็ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ ซึ่งเราเคย เคยจะเอามานำเสนอหลายรอบแล้ว แต่มันไม่มีนะครับ พร้อมกินนะครับ อ่า ตัวความร้อนมันนะครับ มันจะตัดของมันเองนะครับ พอตัดความร้อนเสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่มีเสียงเดือดแล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราชอบกิน
แบบ
ร้อน ร้อนเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะรอสักพักหนึ่งนะครับ แต่ตอนเนี้ย อ่า ความเดือดน่ะ มันตัดไปแล้ว เป็นระบบออโต้แล้ว ที่เหลือก็คือเรารอเวลาว่าเราจะกินตอนไหนนะครับ ที่จะลิ้นไม่พองใช่ไหมเพราะตอนนี้มันเริ่มตัดแล้ว
ครับ
ตอนนี้รอให้มันเย็นหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดออกมาแล้วก็ลองกินดูนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาคือตอนนี้มันยังกินไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะร้อน เดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับ ถึงขั้นตอนการกินแล้ว ดูที่หน้าตาการกินมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามกันมาครับ อ่า โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ อ่า เปิดเลยครับ
เวลาเปิดระวังนิ้วด้วยนะฮะเพราะร้อนมาก
อ่า
นี่นะฮะ
อ่า เปิดมาเสร็จ โอ้โห กลิ่น กลิ่นหอมเลยครับ อ่า ทีนี้อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ
นี่ฮะเขาก็จะแถมมาในถ้วยอยู่แล้ว
นี่นี่ครับ มีส้อม มีถ้วยนะ
อืม
อ่า นี่ครับ
ร้อนนะครับ
เห็นไหมครับ นี่ครับ
ใครจะเอาพวกผักพวกกุ้งพวกอะไรมาใส่เพิ่มก็ได้นะครับ
อืม
ตามใจชอบเลย
เห็นไหมครับ อืดเลยนะครับเนี่ย แต่ปัญหาคือตอนนี้ กินไม่ได้ครับ
ร้อนครับ
เดี๋ยวเราต้อง ไปหาที่กินแล้วมั้งใช่ไหม
ครับ
ที่โล่งๆแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆกินกันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยว ตรงนี้ ยังเราช่วงที่รอให้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปหา ที่ นั่งกินกันสบายๆลมเย็นๆนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับร้อนจากอุณหภูมิของถ้วยตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามต่อนะครับ อ่าทีนี้ เราย้ายที่กินแล้ว ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วอ่าลองเปิดดูดิ เปิดดูโฉมหน้าดิเป็นไง นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ครับ คนให้ดูหน่อยดิ คนให้ดูหน้าตาหน่อย นี่ครับ เส้นจะไม่แข็งนะครับนี่ครับ เส้นนิ่มเลยครับ นี่ครับ อืม ตอนนี้ต้องทำให้เย็นนะครับถึงจะกินได้ <laughs> ดูครับดูหน้าคนครับ <laughs> อ่าอ่า อืม นี่ครับตอนนี้คือนั่งรอนะครับรอให้มันเย็น เพราะว่ากินไม่ได้นะครับค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ ไหนหยิบไอตัวยี่ห้อดูขึ้นมาดูหน่อยดิอืม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับหน้าตาไอ้เจ้าที่ เป็น อาหารมหัศจรรย์เขาเรียกนะครับร้อนในตัวนะครับฝนตกฟ้าร้องยังกินได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าจะให้ค่าโฆษณาก็ติดต่อมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวโฆษณาให้นะครับอ่าแต่ตอนนี้เรามาดูกันครับเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ดูกันใกล้ๆเลย เจ้าสิ่งนี้นะครับ อ่าเป็นไงคนดูดิ อันนี้รสหม่าล่านะครับรสหม่าล่า เย็นยังใกล้กินได้ยัง
ยังเลยครับ
ยังกินไม่ได้เหรอ
ยังร้อนอยู่เลย
อ๋อ อ่านี่ครับซูมเข้ามาใกล้ๆใกล้ได้ที่ยัง
ได้ที่แล้วครับกินได้แล้ว
หืม
กินได้แล้วครับ
ลองชิมดูดิชิมชิมดูดิ ลอง เป่าดูก่อนนะ นี่ครับ
ต้องชิมน้ำแล้วกัน
ยังควันอยู่เลยนะครับเป่านะครับ
อืม
อืม
เข้มข้นมากเลยค่ะ
ฮะ
เข้มข้นมาก
<laughs> เข้มข้นมาก เอา เอา เอาให้อร่อยเลย เอาครับงานนี้ อืม อืม
อืม
อืม
อร่อยครับ
อร่อย นี่ครับหน้าตาครับ เอาเอาให้อร่อยเลย เอาให้แบบ ท่านผู้ชมน้ำลายไหลไปด้วยเลย นี่ครับ เป่าดีๆกันนะครับเห็นไหมครับ อายร้อนยังขึ้นอยู่เลย อือหือ อื้อหือ สุดยอดครับ สุดยอด เมนู นี่ครับ อื้อหือ นะครับ คลุกเคล้าให้ได้ที่เลย อืมนะครับ อืมแหงนหน้าขึ้นเลยเวลากินอ่ะท่านผู้ชมไม่เห็น อืม อืมแหงนหน้าขึ้นมา เออ เอาหน่อยดิ อืม ไง
ร้อนครับ
ต้องดื่มน้ำครับ สังเกตได้ครับต้องดื่มน้ำนะครับ มาลองชิมนะครับอ่าดูเลยครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหดูควันครับนี่นะครับ ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะครับ พองได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับเส้นเหนียวนุ่มนะครับ ไอ้ที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับให้มันเย็น <laughs> เพราะว่า กินไม่ได้นะครับ นะครับนี่ มันต้องล้างก่อนนะครับ เดี๋ยว เส้นมันเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นะครับ ต้องเอาให้ได้ที่ก่อนครับ นี่ครับถ้าจะกินให้อร่อยต้องยกอย่างนี้เลย อืมนะครับ อันนี้คือ ให้มันเย็นด้วยนะครับ ถ้าเอาเข้าไปทีเดียวลิ้นพองนะครับต้องให้มันเย็นนิดนึงนะครับนะครับอ่า เราจะมาดูความอร่อยของมันนะครับรสเข้มข้นขนาดไหนนะครับ อืม สุดยอดครับ สุดยอดมากเลยต้องกินให้อร่อยนะครับ สไตล์กินของ อาหาร ร้อนๆนะครับต้อง ต้องสูบลมหายใจเข้าไปเยอะๆดูนะครับนี่ครับ อืม อร่อยมากนะครับ แจ๋วครับ อ่า เดี๋ยวให้นายพรานเราชิมด้วยนะครับ ชิมให้อร่อยนะครับ อ่า มา ลองดู อ่า โอเคนะครับ เรามาดูครับ กินให้อร่อยครับ ไม่ได้โม้นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แหงนหน้าขึ้นมาด้วยว่าดูรสชาติว่าอร่อยขนาดไหน นี่ครับ ไม่ต้องเป่าแล้ว เย็นละ นะครับ อื้อหือ
อื้อหือ
<laughs> เอา เอา เอาให้อร่อย เอา อีกคำหนึ่ง อร่อยจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกครับ นี่ครับ กินต้องกินแบบสไตล์ญี่ปุ่นครับ นะครับ กินแบบญี่ปุ่นแบบเกาหลีนี่ครับ นี่ครับ ต้องอ้าให้กว้างๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ อืม อืม ยังไงครับ
ยอดครับ
สุดยอด เข้มข้นนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถ้วยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ อาหาร เอา ซดต่อไป นี่ครับ ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับ น้ำก็เข้มข้นนะครับ น้ำก็เข้มข้น อ่า นี่ครับ อืม อืม เออ ไม่เชื่อลองดูนะครับว่า อร่อยยังไงนะครับ ออกเหมือนรสต้มยำใช่ไหม
ใช่ครับ
รสต้มยำนะครับ มาม่าต้มยำเราครับ แต่มันเป็นรส รสหม่าล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับ ยิ่งกินยิ่งมันครับ นี่ครับ หมุนให้ติดนะครับ นี่ครับ อือหือ นึกว่ากินซุกเล็ก โอ้โห นี่ครับ สุดยอดนะครับ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
เออ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเรามี อ่า อะไรนำเสนอดีๆนะครับ เราก็จะมา อ่า เล่าสู่กันฟังนะครับ ทำ ทำให้กันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราต้องจัดการเคลียร์ให้หมดแล้วแหละนะครับ อ่ะ โอเค ลุยต่อคำสุดท้ายนะครับ
นะ
ก่อนที่เราจะใส่กันแบบไม่เกรงใจแล้วนะครับ อันนี้ยังเกรงใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราหลังจากจบนี้ถ่ายเสร็จนะครับ เราต้องเล่นแบบไม่เกรงใจแล้วครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ดูครับ หือ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ เออ นะครับ อ่ะ มีอะไรบอกท่านผู้ชมบ้าง บอกผู้ติดตาม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้เบิ่งเอาอาวด้วยนะฮะ
อ่า เดี๋ยววันนี้เราต้องไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ